ค่ะสำหรับแรงบันดาลใจนะคะ การศึกษาปัจจัยทางกายภาพของสูตรดิน ที่มีผลต่อการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไฟทอปธอร่า โดยคณะผู้จัดทำนะคะ พบปัญหาที่เกิดขึ้นในการปลูกต้นอ่อนทานตะวันค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ มีตั้งแต่เริ่มปลูกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดเน่า ต้นเน่า และใบเน่าค่ะ ส่งผลให้ ผลผลิตของเราน้ำหนักน้อยนะคะ คุณภาพไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ใบของต้นอ่อนมีขนาดเล็กค่ะ ต้นอ่อนเหนียว สาเหตุหลักก็คือการเกิดเชื้อราไฟทอปธอร่าในตะกร้าปลูกค่ะ ค่ะ ทางคณะผู้จัดทำนะคะ จึงได้หาวัสดุทางธรรมชาติที่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไฟทอปธอร่า โดยตัวที่1นะคะ เป็นตัวของแกลบดำค่ะ แกลบดำนั้นมีค่า pH 7.5 เป็นด่างค่ะ และยังไม่มีอาหารเพียงพอสามารถให้เชื้อราเจริญเติบโตได้ และอีกตัวนะคะคือใบมะรุมค่ะ ใบมะรุมนั้นมีผลึกของสารอัลคาลอยด์ที่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไฟทอปธอร่าได้ค่ะ และยังมีธาตุไนโตรเจนสูง ที่ทำให้ใบของต้นอ่อนทานตะวันมีความใหญ่ จึงทำให้ต้นอ่อนทานตะวันมีความหวานค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ เพื่อหาอัตราส่วนของแกลบดำและใบมะรุม ที่มีผลต่อการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไฟทอปธอร่า เพื่อให้ต้นอ่อนทานตะวันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับสมมุติฐานนะคะ แกลบดำนั้นมีค่า pH มากกว่า 7 ค่ะ เป็นด่าง และยังไม่มีอาหารให้เชื้อราสามารถเจริญเติบโตได้ ส่วนตัวของใบมะรุมนะคะ มีผลึกของสารอัลคาลอยด์ที่มีสมบัติการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไฟทอปธอร่าค่ะ
เกี่ยวข้องนะคะ ตัวแปรต้น อัตราส่วนของแกลบดำและดิน และอัตราส่วนของใบมะรุมและดิน ตัวแปรตามการลดลงของเชื้อราไฟทอปธอร่า ตัวแปรควบคุมนะคะ ได้แก่ปริมาณน้ำ ปริมาณดิน ใบมะรุม แกลบดำ อุณหภูมิ และ สถานที่เพาะปลูกค่ะ
การทดลองครั้งที่ 2 นะคะ เป็นการใช้อัตราส่วนของดิน 400 กรัม และแกลบดำ 800 กรัม โดยใช้เมล็ด 100 กรัมต่อ 1 ตะกร้าค่ะ สำหรับการทดลองครั้งที่ 3 นะคะ เราจะใช้อัตราส่วนของดิน 400 กรัม และแกลบดำ 800 กรัม ใช้เมล็ด 90 กรัมต่อ 1 ตะกร้า แช่เมล็ดด้วยน้ำอุ่นเป็นเวลา 9 ชั่วโมง และบ่มเมล็ดในผ้าขาวบางเป็นเวลา 22 ชั่วโมงค่ะ จากผลการทดลองครั้งนี้พบว่าการใช้เมล็ดในการปลูกต้นอ่อนทานตะวัน 90 กรัมนั้น ใบของต้นอ่อนทานตะวันมีขนาดใหญ่เฉลี่ยความยาว 2 เซนติเมตรค่ะ และกว้าง 1 เซนติเมตร ใบที่ใหญ่ที่สุดพบว่ายาว 2 เซนติเมตร และกว้าง 1.5 เซนติเมตรค่ะ ค่ะสำหรับการทดลองครั้งที่ 4 นะคะ เราจะใช้อัตราส่วนของดิน 400 กรัม และแกลบดำ 800 กรัม ใบมะรุม 50 กรัม ใช้เมล็ด 90 กรัมต่อ 1 ตะกร้า แช่เมล็ดด้วยน้ำอุ่นเป็นเวลา 9 ชั่วโมง และบ่มเมล็ดในผ้าขาวบางเป็นเวลา 22 ชั่วโมงค่ะ จากการทดลองครั้งนี้พบว่า การใช้เมล็ดในการปลูกต้นอ่อนทานตะวัน 90 กรัม มีใบที่ใหญ่ที่สุดคือ 2 เซนติเมตร และกว้าง 1.5 เซนติเมตรค่ะ ลำต้นมีขนาดใหญ่กว่าเดิม ซึ่งปริมาณนี้ทำให้ต้นอ่อนไม่แย่งสารอาหารกันค่ะ และไม่แน่นจนเกินไป และสูตรดินนี้มีความหวานเพิ่มขึ้นมากกว่าการทดลองครั้งที่ 3 เนื่องจากใบมะรุมมีไนโตรเจนที่ทำให้ใบของต้นอ่อนทานตะวันมีขนาดใหญ่ ที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ดีค่ะ
สรุปผลการดำเนินการจากการศึกษาปัจจัยทางกายภาพของสูตรดินที่มีผลต่อการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราไฟทอปธอร่านั้น สรุปได้ว่าการใช้ดินและแกลบดำมาประยุกต์ใช้เพื่อลดปัญหาเกี่ยวกับต้นและใบเน่าของต้นอ่อนทานตะวัน จากที่มีสาเหตุเชื้อราดังกล่าว โดยอัตราส่วนที่เหมาะสมในการปลูกต้นอ่อนทานตะวัน ที่คณะผู้วิจัยได้ทำการทดลองปลูกต้นอ่อนทานตะวัน ด้วยดินและแกลบดำที่มีอัตราส่วนที่ต่างกัน ผู้วิจัยพบว่าอัตราส่วนของดิน 400 กรัม ต่อแกลบดำ 800 กรัม เป็นอัตราส่วนที่เหมาะสมในการเพาะปลูกต้นอ่อนทานตะวันมากที่สุด และพบอีกว่าการใช้เมล็ดในการปลูกต้นอ่อนทานตะวัน 90 กรัมนั้น ใบของต้นอ่อนทานตะวันมีขนาดใหญ่เฉลี่ยความยาว 2 เซนติเมตร และกว้าง 1 เซนติเมตร ใบที่ใหญ่ที่สุดที่พบคือ 2 เซนติเมตร และกว้าง 1.5 เซนติเมตร ลำต้นมีขนาดใหญ่กว่าการปลูกด้วยดินปกติ การใช้เมล็ดทานตะวันที่ 90 กรัม ส่งผลดีให้ลดปริมาณและลดต้นทุน